ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมา รีวิว ไกบกเชฟนะครับพี่น้องเด้อครับผมเป็นไกบกเชฟนกครับผมเป็นรุ่น อีกรุ่นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยสิมีขายอยู่สองรุ่นครับนี่ครับเป็นรุ่นนี้ครับผม ครับ รุ่นนี้สิมีรูปปลาครับผมพี่น้องครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมระบบเซฟเดียวกันนะครับผมเราเป็นระบบเดียวกัน ครับเป็นเซฟสปริงคือกันรูปทรงต่างกันแค่นั้นเองครับผมครับพี่น้อง ลักษณะก็เป็นสแตนเลสคือกันครับผมพี่น้องครับ ใส่ลูกขนาดเดียวกันครับผมพี่น้อง ครับ อีกตัวหนึ่งสียาวแปดเซนเนาะตัวนี้สียาวเจ็ดเซนครึ่งครับผมพี่น้องครับ ครับ สนใจทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับสามร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้อง ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผมพี่น้อง ครับ ครับรุ่นนี้สิปรับปรุงขึ้นมาจักหน่อยก็คือ เฮ็ดให้มันแข็งๆจักหน่อยครับผมพี่น้องก็ หาลางรุ่นก็สิ ดันเข้าง่ายโพดก็สิพี่น้องก็สิ ส่งร้อนๆเนาะมันสิบ่หลุดบ่สิ พอจักหน่อยก็ ให้ช่างปรับปรุงขึ้นมาจักหน่อยครับผมพี่น้องครับจะได้แน่นๆครับ ครับ เป็นงานสแตนเลสครับผมพี่น้อง งานสวยงานดีครับผมพี่น้องครับ สวยๆเนียนๆครับผมพี่น้อง ครับสนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมของมาหลายอยู่รอบนี้ครับตัดเข้ามาพี่น้องครับผม ไปพี่น้องไปเฮ็ดยิงปลากันเนาะครับผมช่วงนี้ ฤดูน้ำหลาก ปลาน้ำแดงครับผมพี่น้องจักหน่อยเนาะปลาง่อมปลา นอกน้ำครับผมช่วงนี้ ครับ สนใจทักเข้ามาครับผมพี่น้อง มีพร้อมส่งนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นลูกดอกบ่ว่าจะเป็นเสือกเป็นสายยางครับผมอุปกรณ์ต่างๆครับผม พี่น้องสนใจชุดพร้อมยิงก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับสนใจ ตัวใด ครับผม อย่าลืมติดต่อมาด้วยครับเด้อครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ